Chất lên đi.
ตอนนี้อยู่สวนป่าบักฮุ่งครับ
Cái nhỏ chất qua bên đây luôn đi cô.
เก็บซอยเพิ่นเครื่องมือมานี่
Ờ nhỏ nhất đây. Hả? Không, thùng nhỏ này.
แผนกฉีดยา อันนี้บักกระทกโลกครับ สีม่วง
Cái này
นี่ครับบักมะละกอเขาเขาตอนยิงเสร็จครับ ตัดต้นแล้วก็เลียไปทั้งนี้ นี่กระทกโลกครับผม ชาวรส ฮงเมื่อยบ่
มาไป
บ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยไปขนไม้ต่อ
Rồi anh Hùng đã được lên video về
เดี๋ยวไปปลาแซลมอนต่อ
Về nó dịch ra, về nó dịch ra nó qua hỏi
Cái này cơ thủ là hái.
นี่แหละครับเราตัดเดี๋ยวเองเสีย
Chất lên đi.
Cá mập đấy. Ôi,
Lấy luôn mà không sao.
Lên càng vẫn được đấy.
Bỏ lên đi, bỏ nhanh lên Khoa.
Từ từ anh cái này nó dài hơn.
Thì lấy cái đó ra xếp riêng.
Xong rồi. Nó
ว่า
ทำอะไร
ถ่ายรูปสิ
นี่อะไร นี่อะไร
ก็มี
นี่อะไร
มะละกอ
มะละกอ
อ่าเวียดนามอ่ะ
น้ำดูดู
ดูดูโอเค โอเค